นี้รีวิวตัว New Yaris Ativ บอกเลยว่าคันนี้ตัวท็อปสุดประตูตัว Luxury นั่นเองคุณลูกค้าบอกเลยไมล์น้อยมาก ปีโคตรใหม่อยากสนใจคันนี้นะ ติดตามคลิปให้จนจบได้เลยนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วกับผมโจแอลนะโจแอลเพชรยนต์นั่นเองคุณลูกค้า วันนี้ผมอยู่ที่นี่เลยเพชรยนต์นะครับผมสาขาเสรีไทย 95 นั่นเอง บอกเลยว่ารถสวยรถเยอะแล้วก็ติดถนนใหญ่มาง่ายมากคุณลูกค้าอยู่โซนมีนบุรีนั่นเองนะครับ คุณลูกค้ามาอยากมาที่เพชรยนต์ง่ายๆเลย คุณลูกค้าก็แค่มากด search Google Map เขียนว่าเพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 บอกเลยว่ามีรถให้เลือกมาถึง 50 คันนะครับ เท่านั้นไม่พอมีรถทุก segment ที่คุณลูกค้าเลือกเลย แถมที่เพชรยนต์ของเราเนี่ยเรามีถึง 3 สาขานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีรถในสต็อกให้เลือกมากถึง 400-500 คันกันเลยทีเดียวนะคุณลูกค้า อ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องรถเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยถ้าซื้อรถกับเราเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่รถพรีเมียมแบบคัดเกรดเองนั้น ซื้อรถมือสองยังไงให้สบายใจนะผมซื้อรถให้สบายใจ ซื้อรถให้ไม่ต้องห่วงเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำกลับสีหรือกรอไมล์การันตีได้เลยว่าทุกอย่างที่พูดมา ผมจัดให้คุณลูกค้าได้แน่นอนนะผมบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนอ่ะมาที่คันนี้กันดีกว่าคันนี้เป็นตัว New Yaris Ativ 1.2 Premium Luxury คันนี้มาพร้อมกับค่าตัวที่ 559,000 เลขไมล์10,000ถ้วนปี24 คุณลูกค้าซื้อรถคันนี้บอกก่อน คันนี้ป้ายแดงอยู่ 700,000 ประหยัดไปเลยแสนกว่าบาท ซื้อสดนะ ประหยัดไปเลยแสนกว่าบาท คันนี้ 559,000 ได้รถตัวท็อปไปเลยนะ ผมบอกเลยว่าท็อปสุดประตูแน่นอน สวยจริงคุณลูกค้าเลขไมล์หมื่นเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าโอ้โห ผมบอกงี้ดีกว่า คุณลูกค้าจะไปหารถมือ 2 ที่เป็นตัว New Yaris Ativ 1.2 Premium Luxury เลขไมล์น้อยขนาดนี้ รถปีใหม่ขนาดนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คืออะไร ถ้ารถมันอยู่ที่เพชรยนต์แล้ว คุณลูกค้าก็สบายใจหายห่วงได้เลย เพราะอะไร เพราะยังไงมันก็ไม่มีกรอไมล์ไมล์แท้แน่นอนเท่านั้นไม่พอคุณลูกค้าซื้อรถกับเรา ไม่ว่าสดหรือไฟแนนซ์คันนี้ เรามีบริการตรวจรถให้จากบริษัทนอกนะครับผมมากถึง 274 จุด 274 จุด มองแค่100 จุดแรกเนี่ยยังหาไม่ถึงมันหากันไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 214 จุดบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนอ่ะมาเริ่มกันดีกว่า คันนี้ 559,000 ขอคนเงินเดือน 15,000 ขึ้นไป ออกรถได้เลยนะครับผมผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ 7,000 เท่านั้นเอง สวยงามมากสีเทาดำบอกเลยไม่เลอะง่ายนะ ไม่เลอะง่ายด้วย คันนี้ได้อะไรบ้างดีกว่าอ่ะเริ่มกันด้วยตัวไฟหน้านะผมได้เป็นแบบ Full LED ให้แล้ว ไฟเลี้ยวเป็น Full LED ไฟธรรมดาเป็น Full LED นะผมแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกก็เป็น ขออภัยไฟ daytime เป็น LED มาให้แล้วด้วย บอกเลยว่าโคตรดี 559,000 คุณลูกค้าได้รถที่ไฟหน้า Full LED ขนาดนี้ไม่ใช่ว่ามีกันได้ทุกคันนะครับอ่ะกระจังหน้าดีไซน์ตัว New Yaris Ativ แบบตัดหน้าโรงพยาบาลเหลี่ยมๆนี้คุณลูกค้าได้เป็นกระจังหน้าสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับให้ดูสภาพคันนี้เวลาผมถ่ายให้เสมือนว่าคุณลูกค้าเนี่ยมาอยู่ที่รถคันจริงของผมเลยนะครับผมบอกเลยว่ารถสวยใหม่ทุกคันแน่นอนอ่ะประมาณนี้นะคุณลูกค้า นี่ ล้อแม็กขอบ 16 ที่ได้เบรกเป็นดิสเบรกไม่ใช่ดรัมเบรกนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากว่าเบรกดีกว่า ติดถนนอยู่กว่าแน่นอน และคันนี้รัดมาด้วยยางโยโกฮาม่ายางยังสวยๆ ใหม่ๆอยู่เลยครับผม คันนี้ไมล์10,000ได้ดิสเบรก4ล้อเลย โคตรคุ้ม 559,000 ไปดูในตลาดได้เลย คงหาได้ยากรถที่จะคุ้มขนาดนี้ และนี่เครื่อง 1.2 ปกติเขาชอบติดไฟเลี้ยวตรงนี้ แบบดูcheap cheap ถูกๆ ไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้แล้วเรียบร้อย โอ้โห สภาพดูมันคุ้มขนาดไหนครับผมอ่ะ พาดูเหลี่ยมสันตัวรถดีกว่าตั้งแต่ฝากระโปรงมานะผมอ่ะขออภัยรอยไอ้เปื้อนฝุ่นนิดนึง ฝากระโปรงมาเหลี่ยมสันตัวรถคมๆนี่เลย หารอยลักยิ้มไม่ได้เลยคุณลูกค้าบอกเลยว่าสภาพสวยกริบรถเงาสวยรอยขนแมวน้อย ก็น้อยอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่ารถมันหมื่นโลเองคุณลูกค้าใช้งานมาน้อยมากอ่ะ พาดูรอบๆคันไปเรื่อยๆนะผมแหมเบาะสีแดงจี๊ดจ๊าดจริงๆ ตัวซีลขอบยางทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะผมตัวกิ๊บยังติดแน่นๆเดิมๆปิดประตูดังปึ๊บแน่นอนคุณลูกค้าหายห่วงได้เลยนะผมตัวจุด arc จุด mark เดิมๆเลยคันนี้อ่ะ ส่วนด้านหน้าเขาให้ลายมา นี่ได้เป็นวัสดุกึ่งนุ่มที่เท้าแขนกึ่งนุ่ม ตกแต่งด้วยลาย piano black แต่ว่าแหมตกแต่งเหมือนอย่างกับเพชรเลยคุณลูกค้าโอ้โห ดูสภาพข้างในโคตรใหม่โคตรสวยเลยนะครับ เดินด้วยไฟ ambient light ปรับสีมาให้ด้วย โอ้โห ไฟ ambient light โซนแดชบอร์ดเนี่ยจะมีให้แค่ตัว Luxury เท่านั้นนะคุณลูกค้า ตัวต่ำกว่า Luxury ไม่มี ให้ดูเลยว่าเลด Yaris Ativ นะผมสวยๆ เดิมๆ แบบนี้ โอ้โห เงาวิ้งคุณลูกค้า รอยหาไม่ได้ นี่ของเดิมโตโยต้าเลยนะครับ สวยๆ แบบนี้มาเลย และก็คิ้วกันสาดนะครับ คิ้วกันสาดมีมาให้แล้วเดิมเลยนะ เดิมสวยเลย แล้วจะบอกว่านี่ 559,000 เลขไมล์10,000โคตรคุ้มคุณลูกค้า คันนี้โคตรคุ้มจริงเพราะอะไร คุณลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรแล้ว ออปชั่นมันแน่นขนาดนี้ได้ตัวท็อป ฉันขับ New Yaris Ativ ตัวท็อป พูดได้เลยว่าฉันขับตัวท็อปนะครับ แล้วมันคุ้มจริง 559,000 คุณลูกค้าโคตรคุ้ม เบาะแดงอย่างนี้โคตรสวยเลยนะ อ่ะล้อนะครับผมล้อหลังก็อลอยเนาะ10ขอบ16 รัดมาด้วยยางโยโกฮาม่าอย่างที่บอกไปเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ อ่ะดูการดูดีไซน์ตกแต่งด้านหลังกันดีกว่า นี่ ไฟท้ายคู่หลังได้เป็นแบบ LED เต็มระบบที่เห็นว่าเป็นเหมือนฟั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 นตรงนี้นะครับผม มันคือตัวไฟเลี้ยวนั่นเอง และเวลาเปิดนะ มันกระพริบตามจังหวะด้วย สวยมากลูกค้า นี่ให้ดูความสวยความใหม่ของรถคันนี้ได้เลยนะผม ตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ยไม่เชิงสปอยเลอร์ ตัวสเกิร์ตข้างหลังเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากดูทรงสปอร์ตมาก คันนี้บอกเลยโตโยต้าทำดีจริง ไม่มีความขี้เหร่กันเลยนะครับผมอ่ะเปิดรถให้ดูกันสักนิดนึง นี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนถาดรองท้ายเดิมจากโตโยต้ามีให้แล้ว และคันนี้เหมือนรถจะเล็ก เหมือนพื้นที่จะน้อย ให้ตายเถอะ เก็บกระเป๋าใหญ่ใหญ่แบบไซส์ XXL นะครับผมได้ถึง 2 คันสบายมากไอ้2ใบสบายมาก บอกเลยถาดรองท้ายกันเปียกกันอะไรเดิมๆจากโรงงานให้แล้วนะ เราก็นี่ เสนออย่างนี้นิดนึงว่าพอเป็นตัวที่รุ่นใหม่ของ Toyota เนี่ยเขาก็เอาตัวล้อยางอะไหล่ออกนะผมที่เห็นช่องๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ช่องอุปกรณ์นะมันคือช่องเก็บสัมภาระเพิ่มรองเท้าหรืออะไรของจุกจิกก็ว่าไปนะผมก็เดิมๆมาเลยคุณลูกค้าก็ได้แบบนี้ไปเลยแล้วก็อ่ะ แบบนี้ได้ของเดิมไปนะครับดูสภาพความใหม่ได้นี่หาให้ดูความใหม่โอ้โหกริปรอยถลอกยังหาได้ยากจริงคุณลูกค้าบอกเลยสวยกริปแน่นอนนะครับตัวกริปติดเดิมทุกอย่างนะผมตัวน็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีแกะแน่นอนการันตีได้นะครับ ตัวโครงสร้างเบรกทุกอย่างเดิมๆเลยไม่มีเปลี่ยนออกไปของเดิมจากตัว Toyota อยู่แล้วแล้วก็นี่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวน็อตทางด้านนี้นะครับขออนุญาต เห็นไหมว่าขออภัยมันสีเดียวกับตัวรถมันเห็นไหมว่าติดน็อตเดิมๆนะผมเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ห่วงเลยว่ารถคันนี้มันจะโดนชนท้ายแล้วเปลี่ยนฝากระโปรงหลังมานะครับไฟท้ายก็เดิมๆเลยนะครับถ่ายเห็นชัดเลยคุณลูกค้าดูอยู่ที่บ้านนี่บอกเลยตัดสินใจซื้อง่ายมากแผงกันความร้อนโอ้โหสะอาดสะอาดนะผมตัวกิฟติดเดิมทุกจุดเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะคุณลูกค้าสนใจอยู่คันนี้ 559,000 ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้ทันทีเลยนะครับยินดีที่จะตอบคุณลูกค้าตลอดอ่ะด้านหลังดีกว่า ได้เป็นเบาะหนังสีแดงเดินด้วยลายตารางหมากรุกและที่สำคัญที่สุดคือนั่งสบายไม่พอมีแอร์หลังมีที่เสียบ USB ให้ด้วยโอ้โห รถ 559,000 USB มีให้แอร์หลังมีให้คุณลูกค้าเอาความคุ้มขนาดนี้บอกเลยผมนึกไม่ออกแล้วว่ามันจะมีอะไรคุ้มกว่านี้ได้อีกไหมนะครับ อ่ะมาที่ตอนหน้ากันบ้างดีกว่าอ่ะอย่างก่อนอื่นก็เลยนะครับนี่เห็นไหม ที่เตือนจุดอับสายตามีให้ 559,000 รถไม่ข้าม 600,000 คุณลูกค้าได้ที่เตือนจุดอับสายตาปกติพวกนี้นี่อยู่ในแคมรี่กันหมดแล้วนะ นี่เห็นไหม กระจกเดิมโตโยต้าทั้งคันนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยสภาพแผงประตูไม่มีชนมาแน่นอนนะการันตีได้แล้วก็นี่ตัวที่วางแก้วนะครับผมมีหลายจุดเลยด้านล่างก็มีนะด้านล่างก็มีแล้วตอนนี้ก็เป็นแบบ soft open ด้วยนะครับผมอ่ะเปิดมาสวยไม่ได้ปึ๊กปักนะเขามีดีไซน์ ตัวพวงมาลัย multifunction รับเสียงรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะผมอ่ะ ambient light มีมาให้นะปรับได้แบบ หนำใจนี่หน้าจอ touch screen นะครับขนาด 9 นิ้วบอกเลยว่า มีตัวกล้องมองรอบคันติดมาให้แล้วเรียบร้อยโคตรสวยโคตรดีเลยหน้าจอแอมดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ตัว เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบาะนั่งสบายอย่างนี้คุณลูกค้าบอกเลยเป็นเบาะหนังทั้งเต็มใบนะผมเบาะหนังเต็มใบราคา 559,000 คุ้มกว่านี้นี่หาได้ยากแล้วนะผมจะบอกให้อ่ะ เดี๋ยว มาดูนี่หัวใจของตัวรถกันบ้างดีกว่า อ่ะมาที่หัวใจของตัวรถนะครับผมบอกเลยว่าเครื่อง 1.2 ทำไมคันนี้มันถึงดีนักดีหนา มันคือเครื่องเนี่ยเหมือน CC น้อย แต่ถังตัวถังใหญ่มันเลยรีดกำลังรีดการขับได้ออกมาได้ดีมากลูกค้า เพราะฉะนั้นขับ ATIV คันนี้บอกเลยหายห่วงเรื่องของอัตราเร่งนะครับผม และเขาเคลมไว้ว่าคันนี้ขับได้ถึง 20 โลลิตร 20 โลลิตรนี่คือสเกลของรถไฮบริดเลยนะครับผมอ่ะให้ดูประมาณนี้เลยนะผมน้ำมันเครื่องใสกริ้งแน่นอนนะครับผมจุดอาร์คจุด mark เดิมๆทุกอย่างท่อทุกอย่างเดิมๆสวยๆสายไฟไม่ขาดท่อแอร์ไม่เป็นรูไม่พุนไม่บิดเบี้ยวนะผมใช้งานได้ปกติคันนี้เปิดมายังไงแอร์เย็นเป่าหน้าคันนี้แอร์เย็นจริงแอร์เย็นเข้าขั้นเวอร์เลยพูดอย่างนี้ดีกว่าครับจุดน็อตทุกอย่างเดิมๆสวยๆมาแบบนี้เลยนะคุณลูกค้าบอกเลยสวยกริบแน่นอนครับ แผ่นกันความร้อนก็สะอาดเดิมๆมาเลย อ่ะรุ่นนี้ปกติสติ๊กเกอร์เขาไม่ได้ติดกันตรงฝากระโปรงนะคุณลูกค้าถ้าใครสนใจนะผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง New Yaris Ativ Premium Luxury 559,000 เลขไมล์ 10,000 ปี 24 สนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ